แปลงนี้ครบ เกรด A บวกเลยนะครับ รูปแปลงสวยต้นสวยสมบูรณ์ ทำเลดี มีเพื่อนบ้านเยอะนะครับ เนื้อที่ สองไร่สามงาน เก้าสิบเจ็ด ตารางวานะครับ ขายยกแปลง สี่จุดสาม ล้านบาทครับ นี่ครับ ทุเรียนหมอนทอง ห้าสิบสี่ ต้นนะครับ ต้น ห้า ปีนะครับ ให้ผลผลิตแล้ว ต้นสวยสมบูรณ์ ดูแลดี วิทยาการสมัยใหม่ เอาใจใส่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า นี่ครับ คืนทุนไวแน่นอน น้ำไม่ท่วม ทำเลดีสุดๆ บรรยากาศก็ดีนะครับ อากาศก็ดีครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ มีพื้นที่ว่างพร้อมให้สร้างบ้านด้วยนะครับ นี่ครับ รูปแปลงแผนผังนะครับ ใช้น้ำบาดาลเพียงพอนะครับ อ่า ล้อมรั้วเรียบร้อย ติดถนนคอนกรีต ห่างจากถนนเลี่ยงเมือง สิบเอ็ด กิโล พิกัดตำบลบ้านนา อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับ ถือว่าสวยครบนะครับ อ่า นี่ครับ อ่า ก็นี่ครับ ให้ผลผลิตแล้วนะครับ สนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมและดูสถานที่จริง ต่อรองราคาได้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม